ขอโทษนะ เราลืมอ่ะว่ามีนัด
ช่างเหอะแล้วจะทำงานยังไงทำเกี่ยวกับอะไร
ครูบอกให้ถ่ายคลิปอ่ะ
และข้าลุงเห็นว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
จะไปถ่ายกันที่ไหนเนื้อหายังไง
เออเราหาเนื้อหามาแล้วเป็นเว็บไซต์ของสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ไหนไหนเนื้อหายังไงอ่ะ
หนึ่งใช้กระดาษทั้งสองด้านก่อนจะทิ้งสองหนังสือพิมพ์สารพัดประโยชน์ใช้รองพื้นกันเลอะหรือเช็ดกระจกได้สามรีไซเคิลขวดน้ำพลาสติกสี่ขยะสดแปรรูปเป็นปุ๋ยได้
แปรรูปปุ๋ยเป็นปุ๋ยยังไงนะ
แบบเปลือกส้มอะสามารถนำมาผสมกับน้ำตาลทรายอะเพื่อทำน้ำเอนไซม์มันทำให้แบบต้นไม้มันโตเร็วอะต่อนะ แล้วก็ห้าแยกขยะก่อนทิ้งหกปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆการปลูกต้นไม้ช่วยฟอกอากาศให้เราได้เพราะต้นไม้จะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในการสังเคราะห์แสงต้นไม้ยิ่งปลูกเยอะยิ่งช่วยให้อากาศสะอาด เจ็ดหัดพกกระติกน้ำให้เป็นนิสัยใช้แทนแก้วน้ำพลาสติกแปดไม่รับถุงพลาสติกเก้าหลีกเลี่ยงการใช้โฟม10เลิกใช้บรรจุภัณฑ์รักโลก
ได้เนื้อหามาแล้วแล้วจะถ่ายอะไรยังไง
เออใช่มันเหลือเวลาส่งไปกี่วันเอง
แต่เราเป็นตากล้องให้ได้นะ
เออเดี๋ยวนะงานมันก็เสร็จแล้วนี่ใช่ไหม
ฮะ
ยังไงนะ
งานเสร็จแล้วคืออะไร
ก็เอาเราที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยไปส่งครูไง
เฮ้ยฉลาดมาก
งั้นแสดงแค่นี้แหละเสร็จแล้ว
เออแหละไปกลับบ้าน
โบกมือบายบายกล้องอย่างเงี้ยมึงว่าเสร็จแล้ว
มีคนอยู่ไหมนะ มาฟังเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจกันนะ เกร็ดน่ารู้ที่จะมานำเสนอก็คือการย่อยสลายของโฟม พลาสติก และก็กระดาษคราฟต์นั่นเอง โฟมเนี่ยใช้เวลาย่อยสลายถึง 1,000 ปีเลยด้วยกันนะ พลาสติกใช้เวลาย่อยสลาย 400-450 ปี ส่วนกระดาษคราฟต์ใช้เวลาย่อยสลายไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นเอง เท่านี้ก็จะเห็นความแตกต่างการย่อยสลายระหว่างโฟม พลาสติก แล้วก็กระดาษคราฟต์กันนั่นเอง
เออแล้วก็แบบ แบบ
ช่างเถอะแล้วจะทำงานยังไงเกี่ยวกับอะไร
เดี๋ยวแหละ แล้วเขาให้ทำไงวะ
ช่างเถอะเดี๋ยวจะทำงานเกี่ยวกับอะไรทำยังไง
เดี๋ยวไม่ เอ่อ ครูให้ทำยังไงนะ
ฉันยังสาว ฉันยังสวย และที่สำคัญ ฉันยังต้องการอีกหลายประเทศ